ดูด่วนชัดเจนแล้ว สองกลุ่มนี้หมดสิทธิ์ ไม่ได้รับเงิน สามพัน บาท กลุ่มไหนบ้าง ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ หลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า รุนแรงมากขึ้นจำนวนผู้ที่ติดเชื้อและก็เสียชีวิตก็อยู่ในระดับสูง รัฐจึงต้องออกมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวด ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจและก็ประชาชน ล่าสุดมติคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ก็ได้ออกมาตรการเยียวยาหลายโครงการ โดยหนึ่งในนั้นก็คือมีมติเห็นชอบในหลักการมาตรการคนละครึ่งในเฟสที่สามโดยมาตรการคนละครึ่งในเฟสที่สาม รัฐบาลจะจ่ายเงินเยียวยาให้คนละ สามพัน บาท ครอบคลุมทั้งหมด สามสิบเอ็ด ล้านคน คิดเป็นวงเงินกว่า เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาท ซึ่งรูปแบบการใช้จ่ายก็จะเป็นแบบโคเพ ผู้มีสิทธิ์สามารถนำเงินเยียวยาที่ได้รับไปใช้ และรัฐจะสมทบวันละไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ในมาตรการคนละครึ่งในเฟสที่สาม ก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มดังนี้นะคะหนึ่ง ผู้ที่มีสิทธิ์มาตรการคนละครึ่งรายเดิม สำหรับผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์มาตรการคนละครึ่งในเฟสที่หนึ่ง และเฟสที่สองที่ผ่านมา ทั้งหมด สิบห้า ล้านคนนั้น กลุ่มนี้ไม่จำเป็นจะต้องลงทะเบียนใหม่ รัฐจะให้สิทธิ์เงินเยียวยาในคนละครึ่งในเฟสที่สาม โดยอัตโนมัติ แต่ทั้งนี้ผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์รายเดิม คาดว่าจะต้องมีการกดยืนยันรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังว่าต้องการเข้าร่วมโครงการนี้ต่อหรือไม่โดยให้กดยืนยันสิทธิ์ในแอปพลิเคชันดังกล่าว ถ้าต้องการเข้าร่วมระบบก็จะทำการเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังให้เหมือนเดิม เปิดรับลงทะเบียนคนละครึ่งในเฟสที่สาม รายใหม่อีก สิบหก ล้านคน สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ในมาตรการคนละครึ่งมาก่อน ทางกระทรวงการคลังก็จะเปิดให้ลงทะเบียนอีก สิบหก ล้านสิทธิ์ ซึ่งก็จะมีความชัดเจนในเร็วๆนี้ว่าจะเปิดรับลงทะเบียนเมื่อใด แต่จะต้องเป็นภายในเดือนมิถุนายนนี้เนื่องจากวงเงิน สามพัน บาทของโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สามนี้ จะเริ่มใช้จ่ายได้ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างไรก็ตามคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาก็มีดังนี้นะคะ หนึ่ง เป็นบุคคลสัญชาติไทย สอง มีบัตรประจำตัวประชาชน สาม อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ สี่ ไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะสำหรับระยะเวลาของมาตรการคนละครึ่งในเฟสที่สามนั้น รัฐบาลก็จะช่วยเหลือเยียวยาประชาชนเป็นระยะเวลา หก เดือน ก็คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ถึงเดือนธันวาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นี่นะคะก็คือข่าวดีนะคะที่ทางรัฐบาลนะคะก็จะเปิดให้ผู้ที่ยังไม่เคยได้รับโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สามนะคะ ก็จะเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มเข้ามาอีก สิบหก ล้านสิทธิ์นะคะ ส่วนคนเก่าที่เคยได้รับเงินโครงการคนละครึ่งอยู่แล้วนะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็จะให้กดยืนยันสิทธิ์ในแอปเป๋าตังนะคะ ว่าต้องการที่จะเข้าร่วมโครงการหรือไม่นะคะ ถ้าต้องการเข้าร่วมนะคะ แล้วก็กดยืนยันแล้วนะคะ ทางรัฐบาลก็จะโอนเงินเข้าแอปเป๋าตังให้จำนวน สามพัน บาทนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ